มาออกแล้ว ขณะนี้ พี่แอมเบอร์เป็นตัวนำ คุณจุ๊บจุ๊บเป็นตัวที่สองพิมิโน่ที่สามดีนะครับที่สี่ ถัดไปเป็นคิดถึงพี่หน่อย ที่โค้งป้ายเก้า คุณจุ๊บจุ๊บเป็นตัวนำพี่แอมเบอร์ที่สองพิมิโน่ที่สาม ดีนะครับที่สี่ ถัดไปเป็น ลูนี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ พิงแอมเบอร์เป็นตัวนำคุณจุ๊บจุ๊บที่สองดีนะครับเริ่มแดงขึ้นไป ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ พิงแอมเบอร์เป็นตัวนำแล้วดีนะครับที่สอง คุณจุ๊บจุ๊บที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ดีนะครับเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยพิงแอมเบอร์พิมิโน่ ต่อไปเป็นฟ้าหลังฝน ขณะนี้ดีนะครับเป็นตัวนำอยู่ฟ้าหลังฝนที่สองแล้วถัดไปเป็นพิงแอมเบอร์พิมิโน่ และฟินาเล่